สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแก๊งเพื่อนสนิทขายเสื้อผ้าแตงโม นิดาทำบุญครบรอบเสียชีวิต6 เดือนเรียกได้ว่ายังเป็นเรื่องที่สะเทือนใจและยังคงถูกพูดถึงสำหรับการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์หรือแตงโม นิดาโดยงานของเธอนั้นผ่านลุล่วงไปด้วยดีณคริสตจักรเมธอดิสต์ล่าสุดแก๊งเพื่อนสนิทนั้นก็ได้นำเงินจากการขายเสื้อผ้าของแตงโม นิดาทำบุญครบรอบการเสียชีวิต6 เดือนโดยแอนนาก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าครบรอบ6 เดือนช่วงบ่ายพุดเดิ้ลเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทุกคนนำเงินจากการขายเสื้อผ้าของแตงโมไปทำบุญให้แตงโม 1. วางดอกไม้ที่ท่าเรือพิบูลสงคราม 2. ไปมูลนิธิสงเคราะห์สัตว์พิการปากเกร็ดบริจาคเงิน 10,000 บาท 3. ไปคริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตบริจาคเงินจำนวน 4,000 บาท 4. ไปที่โรงพยาบาลตำรวจสถาบันนิติเวชบริจาคโลงศพและผ้าห่อศพเป็นเงินจำนวน 6,000 บาทอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมอุดหนุนมาด้วยนะคะ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ